เล่นใหม่ควรเรียนรู้อะไรสิ่งแรกเรียนรู้ว่าเกมนี้มันสนุกยังไงก่อน ปกติเรามาเล่นเกมเกมหนึ่งเราไม่ได้มาด้วย mindset ที่ว่ากูจะเอาเป็นเอาตายกับเกมหาเนี่ยพี่ว่าใครๆที่ก็ตามที่นั่งเล่นเกมนี้มาเกินสิบปีมันเข้ามาด้วยความสนุกก่อนอย่างแรกอะ่ะมันไม่ได้เข้ามาเพราะว่ากูจะเป็นที่หนึ่งในเกมหานี่แม่งแม่งอยู่ได้ไม่นานหรอกเพราะมึงก็จะท้อแล้ว คนพบว่ามึงไม่สามารถเป็นที่หนึ่งได้เพราะไอ้เหี้ยที่เหลือแม่งรู้เยอะกว่าพวกมึงมากๆ พี่หมูเด้งได้ไหมครับไม่ได้ครับไอ้คำถามนี้นะกูนึกว่าจะมีแต่พวกมึงที่ถามกู เมื่อเช้ากูเข้าไปอยู่ดิสกับพี่เติ้ลพี่เติ้ล จี โฟ อ่ะกับกับไอ้พวกเพื่อนๆพี่เขาอ่ะเขาถามกูคำแรก หมูหมูหมูเตเด้งได้ไหมอ่ะเนี่ยอันนี้คือคำพูดจากพี่เติ้ล กูก็สงสัยว่าพี่เติ้ลเอาเขาด้วยเหรอหมูเต๊ะหมูเต๊ะเด้งได้ไหม พี่ว่าช่วงเนี้ยเป็นกระแสของหมูเต๊ะเลยนะหมูเต๊ะหมูเด้งก็มา เนี่ยถ้าเกิดหมูเต๊ะลอง ร้องเพลงมันมันมันหมูเด้งหมูเด้งอ่ะ พี่ว่าดังนะเนี่ยพี่เติ้ลพูดกับกูแบบเนี้ย กูกูนึกว่าจะเจอแค่ช่องแชทที่เป็นคนพูดกับกูนะไอประโยคประมาณเนี้ย เออหมดศรัทธา แต่ดาเรียสอย่างนั้นเหรอ matchup ที่ตึงมืออยู่พอสมควรนะดาเรียส แข่งในไทย rank มาถ่ายไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเป็นจีนเกาอ่านไทยไม่ออกแต่ตอนนี้ master ไทยมีแค่สี่สิบกว่าคนเองอะคนน้อยจัดแต่พอมีกระแสแข่งมาแบบนี้พี่ว่าคนกลับไทยเยอะอยู่นะ ดีครับหมูดีครับบอสหรือไม่ก็ไปฝึกตัวที่ไต้หวันไอ้ไอ้ที่เวียดนามเนี่ยอย่ามาฝึกตัวเลย มึงสามารถตายเท่าไหร่ก็ได้โดยที่ทีมมันเข้าใจว่ามึงจะต้องตายอ่ะเพราะเพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟเวียดนามอ่ะ สวัสดีครับคลิปนี้สนับสนุนโดยเพจเติมเกม Elastic Shop นะครับเข้าไปที่เพจทาง Facebook หรือ แอดไลน์ไปได้ ไลน์ at Elastic Shop หรือไม่ก็ง่ายกว่านั้นเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปพี่พี่จะแปะลิงก์ไว้ให้ถ้าจะเติมเกมกันนะ แน่นอนว่าถูกกว่าปกติแน่นอนเติมอะไรได้บ้าง lol lolpc lol Rift ที เอฟ ที แล้วก็ ที เอฟ ที Mobile เกมมือถืออื่นๆก็มีไปดูกันได้นะ สวัสดีครับ ดีนะมันไม่เอา ดับเบิลยู มาตีกูจนตายอ่ะเป็นพระคุณนิดหนึ่งนะเนี่ยตอนนี้ ซุดกับบินพี่ชอบใครชอบซุดมากกว่า ต้องกูแฟดทำไมวะ คุณนึกว่ามันจะดึงแล้วก็ปั่นฮิว ขอโทษว่ะทีม กูคิดเยอะไปอันนี้คิดเยอะไป พี่คิดว่าถ้าเกิดมันดึงสองแล้วปั่นฮิวแม่งฟิปกลับมาแล้วแม่งฆ่าคู่อ่ะกูเห็นภาพนั้นอยู่ นี่มันหาคีระดับสูงเรียกว่าคิดมากเดี๋ยว overthinking คลิปพี่กำลังดันมาพี่สามารถถ้าเกิด อยากเล่น safe safe กูแค่ไม่ trade อ่ะ เพราะว่าป่ามันกำลังมาเล่นบนด้วยถ้าเกิด trade จนเลือดเหลือน้อยกูสามารถโดนไดได้ ลีกไทยมาจริงมาจริงดิ official ประกาศแล้ว
For the wicked, honor for the just.
มาเดินทำอะไรตรงนี้ไว้เตะ สรุปจะให้กูเข้าหรือจะให้กูออกลองพูดลองพูด สรุปอยากให้กูทำอะไร
Be my name.
กูเผาแม่งเลยไงสัตว์สิ่งที่กูทำอะ ว้าว
Condemned to darkness.
ดังกูเลยเพื่อน เฮ้ยขอบคุณซับครับพี่ซีอะไรสักอย่าง นี่อะไร ไม่โดนอีกทีหนึ่ง เหมือนรู้สึกว่าเทรดหน้าถ้ากูมี ดับเบิลยู จะชนะเลย รอเรียนเลือดก่อน กูมี passive ที่ดาเลียสไม่มีก็ใช้เป็นประโยชน์นะหมู แฟต เอ๊เซตนี่แม่งมาล่อกูป่าวะ มันไม่โผล่กลางสักทีอะโรคจิตจัด เอาเพจไม่ได้อยู่ดิ เดี๋ยว reset ไม่ทันดาเลียสแล้วโดนล็อกเลนลำบากอีก ไปเลย ไม่ไหว ไม่น่าไล่แม่งทันเลยเชื่อกูปะ คนดูที่ปารีสโชว์ป้าย nerf Garen ด้วยแหละ The fuck ทำไม nerf Garen วะ ตอนนี้พี่ว่า stat ตัวละครมันค่อนข้างจะ balance นะ มันมีตัวอื่นให้ nerf เป็นพันตัวเลย ถ้าเสือกอยากมา nerf Garen ก็เรื่องของพ่อมึงเลยไรออด ไม่มีอะไรให้กูทำแล้วตรงนั้น
I'm here to dunk.
คุณวิ่งเร็วไปป่ะเพื่อน มันปิงแบบเป็นห่วงกูกันมากๆอะเกมเนี้ย
บอกไอเฟียสเพื่อนผมว่าหยุดเล่น poppy sup ให้หน่อยครับ
ไอเฟียสอยู่เล่น poppy sup ครับ เพื่อนมึงมีปัญหาแล้ว แต่กูไม่รู้ว่าปัญหามันอยู่ตรงไหน อาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวละครแต่อาจจะอยู่ที่มึงนะ ตัวละครมันค่อนข้างดีใน sup แต่ถ้าเกิดเพื่อนบอกให้มึงเลิกกูว่ามึงอาจจะมีปัญหา หลุบจะเอาไม่เอากูไม่ได้ไปกันบนสักทีเนี่ย งานวัดปาร์ตี้มีสิทธิ์ได้จับมือไหมก็ลองดูอะ ทำไมมันดูนักเลงจังคำพูดเมื่อกี้ ก็ลองดูอย่างนั้นหน่อยหมูเตะ ท็อปไม่ฟังปิงเคลื่อนไม่ฟังปิงเพื่อนเลยครับผมถ้าฟังปิงกูว่าประสาทแดกเลยเนี่ย แม่งปิงอะไรกันไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย ดาเลียสแพ้ใครบ้างครับ ควินมั้งน้องจระเข้ก็อาจจะแพ้อยู่แต่มันเป็น skill match up อะดาเลียสมันเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ ถ้าเกิดเจอตัวสูสีแม่ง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 ต้องเล่นเนี้ยบอยู่อะมันมันเดินโง่ๆมาตีจนอีกฝั่งตายไม่ได้อะ เอฟ เค แกงแกง
ขอกำลังใจเล่นยาโอหน่อยครับ ตอนนี้ เค ดี เอ เสร็จสองส่วนสิบเอ็ดเกือบทุกตาเลยครับ
เดี๋ยวสองเสียนส่วนสิบเอ็ดทุกตาเลยเหรอ เราเลิกเล่นยาโอะไหมให้กำลังใจในการเลิกสู้ๆนะครับ เลิกเล่นยาโอะให้ได้ เฮ้ยแล้วอะไร เล่นเกมยังไงสนุกครับ ผมหัวร้อนง่ายมาก เล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพี่ว่ามันก็หายร้อนเองแหละ เล่นจนกว่าเราจะปงอ่ะ ค่อยๆฝึกไปทีละนิด drop wave แม่งให้หมด เราต้องไปบวกนะครับ พี่เติ้ลสอนมาว่า ถ้าเล่นเซิร์ฟเยียนี่เป็นโชวี่ไม่ได้ มึงต้อง drop ซี เอส ลงบ้าง สับกระบาลแม่งไอเด็กเหี้ย
Corruption is the seed of our undoing.
ลิเลียมันคงตกใจแบบโผล่มาจากไหนอ่ะ ปิงเยอะชิบหายกูไปยิง เลือดกูหายไปครึ่งหลอดแล้ว เลือดบารอนนี่ยังไม่หายไปเลย เชื่อปะแม่งดูโยนสัตว์อะ ต่อให้กูตายบารอนต้องได้เว้ย กูไม่สนกูตีไม่หยุด กูไม่ตายด้วย
ทำเสียงเฮลิคอปเตอร์ตอนปั่นให้ดูหน่อยครับ
เฮลิคอปเตอร์เฮียอะไรเสียงอย่างงี้วะพี่ทำไม่เป็นวะน้องขอโทษวะ อุ้ยแต่ร้อยหนึ่งเลยเหรอ
Crumble,
ได้
righteous.
ซ้อมก่อนบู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  เหมือนไม่เคยเล่นเฮลิคอปเตอร์แต่อยู่ตัวก็ให้มาร้อยหนึ่งเลยนะเว้ยบู บูบูบูเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ดูซึมเศร้าสัตว์อะ
Righteous people.
บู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 เย่ ล่าสุดเล่นน้ำลายเลยเตะ เหมือนเครื่องยนต์พังเครื่องยนต์เก่าอย่างเงี้ยแหละเฮ้ยขอร้องตรงกลางกูได้ดันล่างฟรีอ่ะอย่าเล่น กูกลัวที่ไหน ถามกูกลัวตรงไหนไม่มีนะ โนเฟียครับอย่าอย่าปิงให้กูถอย เดี๋ยวกูจะกดวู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 
Are brittle, and our faith is strong.
กูไม่มีอันติกูขู่มึงอย่างนั้นแหละ เกเกเกกลัวที่ไหน เฮ้ยแม่งให้กูถอยไม่หยุดเลยอะ ตอนแรกเพลงพี่บี้จะขึ้นตอนนี้เพลงบางโตจะขึ้นแล้วนะ มีคนมากมายต้องการจะหยุดฉัน โอ้ยไม่ว่าจะสูง แค่ไหนก็ไป ถึง อุ้ยถึงถึงถึงเสียงสูงยังเลยหมูแต่ โดนกูไปดิ ทำทั้งทัตีมเลยไหมครับเมื่อเมื่อกี้ลืมไปดิลืมทำเสียงเครื่องบิน มันนั่งติ๊กมากี่นาทีแล้ววะเออยังไม่เกิดอะไรขึ้นที่เลนพี่เลยนะ
Guide my wrath.
บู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  เดี๋ยวพี่ไปฟันป้อมบนต่อปล่อยเพื่อนติ๊กไป อ้าวเฮีย แม่งโดนคาถามังกรเพลิงโอลิมปัสอะไรไม่รู้
Under my
เฮ้ยโนตี้อีกแล้วเหรอ กูเร็วกว่าที่พวกมึงคิดเยอะเลยนะ
The lion.
ที่หายแล้วว่ะอันเนี้ยกูตายจริงเจอกันครับ มันแฟดไปแล้วมันกำลังจะตายแชท มันไม่ตายแชท สวยครับเพื่อนวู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 เยี่ย ไม่เล่นการเล่นไม่ออกวอร์ม็อกออกมาทำไมน้องวอร์ม็อกอะ ให้เซอร์ลาดมันโป๊ไปก่อนก็ได้มีเซอร์ลาดทั้งที
คอปเตอร์ตุกกูตุกกูตุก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 
ตุกูตุกูตะกูตะกูอะไร แชทเป็นไร เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น แล้วนินจาคาถาเงานั่นไปไหนแล้วอะ อย่าห้ามกูทีมอย่าห้ามกู เว้อ อ่าโดนกูอีกรอบ ตอนยาไม่ได้โดนใบอยู่วือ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  พี่เล่นเซิร์ฟไหนไม่มีคนไทยเลยเอ่อเวียดนามครับ เซิร์ฟลาแรงจังดูของมันนี่ โอ้เย่ กูกำลังจะตายกูกำลังจะตายไฟเผาตูดไฟเผาตูดไฟเผาตูดโอเค ปิงเยอะเกินเล่นไหวได้ไงเราหมายถึงไอ้ปิงขวาบนหรือปิงในเกมอะฮะ ถ้าถ้าไอ้ปิงในเกมนี่ผมชินละ เก้าหนึ่งสามหมูว่าการเล่นโกงไม่ผมเก่งเฉยๆนั่นแหละ ที่ผมเศร้าอ่ะเพื่อนผมติดหีชวนเล่นอะไรก็ชอบหายนิดนึงอะน้องเราจะไม่ให้เพื่อนเรามีชีวิตดีๆเพื่อนอยู่กับเราไปแล้วได้อะไรไม่ได้เลยนะ วิ่งโคตรไว
เสร็จแท้งตอนนี้ดีสุดละไหมพี่หรือตีกึ่งแท้ง
ตีกึ่งแท้งดีกว่าครับจริงๆไอ้พวกเซตมุนโดกาเลนอะไรพวกเนี้ยมันเล่นในบทบาทของ fighter bruiser อะไรอย่างงี้มากกว่ากูไปช่วยทีมตีบ้านบ้านเดียวอยู่ตรงนี้ดูท่าจะโยนไป มันก็เข้าไปฆ่ามันดีไม่ยากปะวะเพื่อนๆเนี่ยตะโลเนี่ยแล้วก็ปั่นแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย แล้วมันกูเบาจังวะ โอเมนดิ ว้าว เอาเพ